ลงไปหลายๆหมวดหมู่ก็ได้ผมว่าจริงๆหมวดไหนก็ได้ถ้าคนมันจะซื้อก็ซื้ออยู่ดีครับไม่ต้องซีเรียสจริง คนมันก็มีหลายหลายแบบอะครับคนจะซื้ออะไรก็เขาจะรู้ไหมเขายังไม่รู้บางทีเขาเออเดี๋ยวก็ซื้อนั่นเองอะ อันนี้ตะข่ายดักเส้นผมมาเสร็จแล้วออกไป อันนี้ ขาแขวนสายไฟเอ้ขาแขวนอะไรอะติดผนังอะไรเนี่ย เห็นไหมติดมือถืออะไรเงี้ยครับ ลงไปเลยทีละสิบทีละยี่สิบเลยเนี่ยนั่งทำแป๊บเดียว แต่รูปเนี่ยผมทำนั่งสองชั่วโมงมั้งสองสามชั่วโมงกว่าจะเสร็จเหมือนกัน ทำไปด้วยพักไปด้วย <laughs> ทำไปด้วยเงี้ยฟังเพลงไป ทำรูปใช้เวลาครับอืม แล้วก็ไล่มาเลยสองร้อยก็ขายไปเลยร้อยหนึ่งชิ้นหนึ่งจริงๆเก้าเก้าก็ได้ พยายามใส่แบบนี้ครับถ้ามาใส่ทีละอันทีละชุดทีละชุดมันจะช้าช้ามาก อันนี้ไม่ได้ทำไลฟ์สดครับพอดีทำไม่เป็นไม่รู้เหมือนแต่เจอวิธีอัดวิดีโอได้ก็เลยเดี๋ยวเนี่ยอันนี้เป็นวิดีโอเอามาลง โอเคอันนี้ไม่เกี่ยวแล้ว แล้วก็อันนี้มันเดิม ก๊อปไปเลย นี่ก๊อปอันนี้ หมวดหมู่อันไหนอันนี้ก็เนี่ยครอบครัวก็ได้ในบ้านนะจบ ผมมาขายครอบครัวอย่างเดียวแหละ นึกอะไรไม่ออกก็ครอบครัวอย่างเดียวแหละจริงๆมันมีหลายอย่างก็ถ้าใครแบบเจาะลึกกว่านี้ก็ลองดูได้ครับ ขายแต่ครอบครัวนะเพราะทุกคนก็มีครอบครัวหมดแหละ ผมไม่ได้บูลลี่อะไรนะแต่ว่าหมายถึงอันนั้นแหละก็บอกว่านะ ส่วนใหญ่เขาก็กดเข้าไปดูกันเนี่ย อืม อะไรนะครอบครัว ใช้เวลาอยู่แต่ก็นั่นแหละ ใครทำถนัดก็แป๊บเดียวแหละ ดีกว่าทำบนมือถือหน่อยผมทำไม่ถนัดละมือถือช้า <laughs> ทำแบบนี้สามสิบโพสเนี่ยแป๊บเดียวปกติถ้าเราไม่ เรามีเวลาไม่มากเราก็อย่างเงี้ยครับทำสักเนี่ยสามสิบโพสเนี่ยวันสัก สิบนาทีสิบห้านาทีไม่ต้องเหนื่อยมาก บางบางพี่พี่คนที่ไหนที่ทำทำในงานครัวอะไรเงี้ยทำงานมาเหนื่อยอะไรเงี้ยผมเข้าใจนะ รู้แหละเออเราทำงานเหนื่อยก็ไม่อยากอะไรแล้วอยากจะนอนพักด้วยซ้ำอะไรเงี้ย แต่เราถ้าเราทำอันเนี้ยมันก็เราได้ได้พัฒนาชีวิตเราไว้ข้างหน้าเนี่ยอ่ะ เมื่อกี้ถึงจังหวัดไหนแล้ว นี่ ลำปางใช่ไหมต่อเลยครับลำพูน เห็นไหมไล่ไปเลย อุตรดิตถ์อืม จริงๆไปลงจังหวัดเดิมก็ได้ จังหวัดไหนก็ได้ เพราะของสินค้ามันไม่เหมือนกันนะครับ กาฬสินธุ์อะไรเงี้ย อืม เสียงอาจจะแห้งหน่อย พูดมาสองวันแล้ว <laughs> แต่ก็อยาก อยากจะช่วยครับ อยากจะช่วยสอน ผมก็ไม่ได้เก่งหรอก แต่ว่านั่นแหละ บางคนก็มือใหม่ บางทีหลายๆคนมาทักมาเนี่ย ผมก็อยากจะช่วยพี่นะ นั่นแหละ เข้าใจตอนนี้ทุกคนลำบากหมด แต่ว่าเนี่ยแหละ ไม่ต้องไปลงคอร์สเรียนหรอก สอนให้ฟรีเนี่ยแหละ อยากเรียนอะไรเดี๋ยว ช่วยหามาให้ อันไหน อันไหนที่เราไม่รู้ บางคนจะไปลอง ผมจะไปลองหาคนที่เขาแบบเก่งๆมาเผื่อแชร์ข้อมูลให้เราได้บ้าง กลุ่มเราก็เล็กๆอะนะ ก็อยากให้คนทุกคนได้มีเงินใช้อะ ไม่ต้อง ไม่ต้องรวยเป็นมหาเศรษฐีก็ได้ แต่มีเงินใช้ไม่ต้องเดือดร้อนก่อนตอนนี้ ผมดูสภาพตาม ตามมองความเป็นจริงอะครับ บางคนรวยได้ก็ดีไปก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็ถือว่าถ้าเกิดเนี่ย ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบอะแล้วได้ Winner Product ไปเลย หรือเอาของผมไปใช้เลย ผมก็ยินดีนะ เอาไปเลยไม่ต้องเนี่ยดูเลย เปิดหาใน Shopee มีทุกอัน ราคามีหมด ตามนั้นเลย เนี่ย หาไว้ หา หา หาไปเลย ผมไม่ได้ว่าเลย อยากเอาอันไหนเอาไป ยิ่งให้ยิ่งได้ครับ เนี่ยพูดนี้ ยิ่งพูดก็ยิ่งดี เมื่อก่อนผมก็ไม่ ไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอก ไอ้ช่วงแรกๆเลย แล้วก็บอกเออ ทำไมเรียนมา เราเสียตังค์มาแล้ว ทำไมต้องเอามา เอามาให้คนอื่นวะ อะไรเงี้ย จริงๆไม่ใช่อะ ผมกับพี่กันเนี่ยคุยกันว่า เออ สงสารทำไมคนอื่นเขาลงคอร์สเรียนกันตั้งหลายพันเงี้ย ทำไมยังไม่ประสบความสำเร็จเลย แล้วเขาตังค์ไม่ค่อยมี ยังไปเอาตังค์เขาอีกเนี่ย ก็อยากจะสอนเนี่ยแหละ อยากจะให้ความรู้อ่ะ ผมก็ยังไม่สำเร็จหรอกนะ จะเชื่อผมก็ได้ หรือจะไม่เชื่อก็ได้นะ แต่ว่าผมก็แค่มีความ ความหวังดี อยากจะให้ ให้ได้เรียนอ่ะ คือรู้ว่าหลายคนก็ยังกำลัง กำลังหาเงินหารายได้เสริมอ่ะ บางคนมีลูกมา บางคน เขายังไม่มี เขาขาดรายได้อะไรเงี้ย ผมก็เออพยายามช่วยให้ได้ที่สุดอ่ะ โอเค อันนี้ยี่สิบโพสต์แล้วนะ เมื่อกี้เราลงไปสิบไปใช่ไหมเนี่ย ลงมาเลยกดรัวๆเลย โป๊ะ ขึ้นมากดกระบาท อืม ถ้าใครมีคอมแรงๆนะ โอ้ แป๊บเดียว มันก็ไม่แป๊บเราก็มันประมาณนี้แหละ มันต้องให้ ให้ไอ้ Facebook มันอ่านสักแป๊บหนึ่งก่อนด้วย ไม่ใช่ว่ากดปุ๊บปุ๊บรัวๆรัวๆถ้ามันรัวได้กว่านี้ก็โอ้ แป๊บเดียวอะ เนี่ยสามสิบแล้วเนี่ย หมดนี่ก็ ไม่ใช่ ไม่ใช่ เนี่ยข้อ ถ้าข้อมูลพร้อม รูปพร้อมมาพี่ ลง Marketplace ไปก็ไม่นานหรอก แต่ผมไม่ค่อยมีเวลานะ ใครทำก็ทำได้เนี่ยผมถ้าเกิดอันนี้ขาย Marketplace ดี ผมอาจจะเปลี่ยนจากยิงแอดมาทำ Marketplace ก็ได้ อ้อ แล้วสินค้า ที่พี่เห็น เห็นผมลงใช่ไหมตั้งแต่แรกอะ มันเป็นของใช้ในห้องน้ำ เราเลือกโซนที่มันขายในห้องน้ำทั้งหมดเลยก็ได้ อันเนี้ยอันแรกมันเป็น ก๊อกน้ำใช่ไหม อันที่สองผมขายที่รองพื้นกันที่ไอ้ที่ดักผมอะดักเส้นผมในห้องน้ำอะ อันนี้ที่ติดในห้องน้ำอะติดได้หมดเลยเห็นไหมเนี่ย จริงๆในตัวเนี่ยลองมันมี offer อยู่ใครใครอยู่ตรงเนี้ยลองอ่านดูได้นะผมเขียนไว้แต่ว่า นี่ผมรีบลงให้ดูเดี๋ยวเผื่อมันนานอะไรเงี้ย เนี่ยอันนี้ offer เนี่ยผมก็บอกว่า ซื้อขาขาแขวนทีวีอะไรเงี้ยก็แถมเอ้ยขาแขวนไอ้มือถืออะ ผมก็แถมอะไรนะไอ้ที่ที่ขัดตัวอะไรเงี้ยในห้องน้ำอะไรเงี้ยมันที่วางมันมีที่วางที่มีดโกนหนวดอะไรเงี้ยมั้ย แล้วก็แถมมีดโกนหนวดแล้วสองอันก็ได้ <laughs> แล้วแต่ offer ใคร offer มัน นะ เนี่ยลงเสร็จแล้วยี่สิบโพสต์สามสิบโพสต์เห็นไหม ปืดเดียวนั้นนะ เนี่ยอันนี้คือลงลงทีละสิบนะครับทีละสิบเนี่ยแล้วก็ดูว่าถามว่ามีกี่อันแล้วเรากดตรงนี้โปรไฟล์ นะขึ้นมายี่สิบแปดอันแล้วเนี่ย บางอันอาจจะรอ run อยู่อะไรเงี้ยเนี่ยรอไป เสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมครับพี่เราก็กดทิ้งให้หมด แล้วก็เริ่มใหม่ แค่นี้เอง เนี่ยเมื่อกี้เท่าไหร่แล้วสามสิบ เห็นไหมจบแล้ว แล้วก็มาดูอันที่สี่อ่ะเนี่ยผมขายที่ที่รองพื้นเหมือนกันเนี่ยอันนี้ขายได้เป็นหมื่นชิ้นเหมือนกัน อ๋อนี่กดผิดเนี่ย สองละ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้ต้องขอขอบคุณสูตรพี่เนตรเลยนะครับที่ลงแบบเนี้ยเทคนิคเนี้ย มันทำให้เออเราเจอโอกาสเจอ winner product เร็วขึ้นนะ ผมบอกเลยจริงจริงๆผมก็มัวแต่ไปดื้อเอารูปเดียวนั่นแหละ <laughs> เราก็อยากจะเออสักทีมะ จริงเนี่ยบอกเลย หนึ่งสองสามสี่ห้า นี่ หกอ่ะ ผมก็ชอบดื้อลองรั้นเนี่ยว่าจะเออเผื่อแม่งจะ ปังกับเขาบ้างสักที แหม ไม่สักทีเหมือนกันเอาแค่สิบรูปก็พอนะครับอันนี้ทำเกินมา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบแล้วนี่หว่า มีไหนไม่ได้ลง โอ้ยรูปนี้เล็ก รูปนี้ตัดมาผิดแน่เลยผมเล็กไปหน่อยอันนี้ก็ได้ลงไปเถอะ กลับหัวกลับหางอะไรเงี้ยลงไปคน ผมลองสังเกตดูแล้วว่าคนทำรูปสวยไม่มีไม่มีใครดูสักเท่าไหร่อ่ะจริงๆอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ยอ๋ออันนี้รูปที่ทำใหม่ อันนี้เราอยู่เซตที่เท่าไหร่นะเซตที่สี่ใช่ไหม ที่สี่ก็เปิดมาเนี่ยถ้าเราทำทีละอันก็ได้ครับ เนี่ย อันนี้ต้นทุนมาอันละสิบเจ็ดบาทนะที่ผมไปดูอะ เนี่ย กดไปเลยรัวๆเดี๋ยวผมทำให้ครบเจ็ดสิบเลยเนี่ยรอดูเลยว่าใครใครสนใจสินค้าตัวไหนอะ อยากเอาไปขายก็จัดไปเลย เดี๋ยวผมเอาให้ดูเต็มที่ ไม่ต้องห่วงบอกแล้วให้ก็ให้ไม่มีกั๊ก เมื่อกี้หนองบัวลำพูไม่ไม่เป็นไร ตกก็เนี่ยร้อยเก้าสิบผ่านห้าตกอันละสามสิบแปดบาทเนี่ยขายไปเลย เนี่ยถ้าบางอันไอ้ของไหนที่มันมีสีเยอะอะไรเยอะเนี่ยบางทีก็ยากหน่อยพยายามหาของที่มันแบบอย่ามีหลายสีเยอะเงี้ย บางทีจะเอาสีแดงสองอันสีเขียวสองอันอะไรเงี้ย เรามันจะเหนื่อยเรา